ออกงานครอบครัว
โอ้ได้ก็
แต่ว่าโอ๊ยวันนี้เมื่อวานเราผ่านศึกหนักกันมานิดนึงนะครับ เหมือนทหารผ่านศึกเลยตอนนี้เจมแบบบาดเจ็บ
ใช่มีมีดอกป๊อปปี้ให้ผมไหมครับ
<laughs> นี่ขาเจ็บแต่คือแบบตอนแรกจะให้นั่งร้องบนวีลแชร์ แต่ว่า
อืม
เจมไม่ครับ เจมจะสู้ยืนร้อง
พอดีมีพ่อเป็นแบบอย่างครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ไหวปุ๊บอะให้รีบเอาขามาพาดบ่าได้เลย ตอนร้องอยู่ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะแบบ
ยังไง
หนักหนักกว่าอาการเจ็บขาคือเพลงที่จะร้องต่อไปนี้
เพลงนี้กำลังจะร้อง
เพราะเราไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลย
อืม
แล้วเราก็ ใช้คำว่าอะไรดีอะกล้าที่จะเลือกมาโดยที่ไม่ได้ซ้อมใช่เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคน
<laughs> ใช่ปะ ใช่
ช่วยร้องด้วยได้ไหมครับ
ช่วยร้องกันด้วย เพลงนี้คือเพลงแอบรักไม่ทำให้ใครตายครับ
แต่ถ้าทุกคนไม่ช่วยร้องเราจะตายกันทุกคนเชื่อ
เราจะตายกันแน่
ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวคนที่ใส่เสื้อ Lightning Cheetah ด้วย อันนี้คือ
ไหน
ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กลับบ้านเลยใช่ไหม ไปเชียร์พวกเตกับเจมาที่ อะไรนะ
อะไรนะ
อ๋อซักแล้วซักเร็วมากน่าจะซักแห้ง
ซักแล้ว ซักเร็ว
เพราะเมื่อวานก็ใส่ตัว
แซวแล้ว
ไม่ก็ยังแบบว่ายังอินอยู่ในนั่นไง
อ่าดีดี
กับน้องเตตะวันกับเจมีไนน์หน่อยค่ะ
แป๊บแป๊บ น้องเตตะวันกับเจมินาย
น้องเตตะวัน
เฮ้ย
เรา
น้องเตตะวัน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับคุณพี่ทำงานที่ไหนผมจะเผื่อจะให้ไปทำงานด้วยกันอีกเรื่อยๆเลย
ขอโทษน้องเจมีไนน์ด้วยเออ
เออไม่เป็นไรครับดีเลยครับ
คือ
ฉันก็ไม่ได้เอะใจเลย
อืมน้องเตตะวัน
ใช่ ไม่ไม่ได้ลำเอียงไม่ได้ลำเอียงไม่ได้ลำเอียงรักทั้งสองคนนะคะเชื่อเชื่อว่าทุกคนที่นี่ก็รักทั้งสองคนแต่วันนี้คือสังเกตขอดูอีกใกล้ๆได้ไหม โอ้โห คือเชื่อไหมว่าตอนที่เห็นนะคะตอนที่เข้ามาเนี้ย
อืม
นั่งวีลแชร์มา
ใช่
ตกใจมากว่า ร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่อาการโรคเท้าช้างไม่ได้อาการหนักมากขนาดนั้นครับผมไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อโอเค
ใจเย็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็นอักเสบเอ็นอักเสบคือก่อนหน้านี้ฉีกมาแล้วแล้วไปซ้ำที่เดิม
เป็นไรนะอ๋อไม่ได้เอ็นอักเสบอักเสบใช่ ใช่ครับ
ใช่ใช่
ทำไมชอบเสพติดความเจ็บปวดหรือว่ายังไง
เออ เสพติดความปกติมันมีคนทำให้ผมเจ็บตลอดอะ
โอ้ย เขาพูดกับผมอยู่ประโยคนึงในห้องแต่งตัวว่าอะไรนะ
ว่า
อะไรมีผมอะไรนะแชมพู
อ๋ออ๋ออะไรเอ่อใช้แชมพูสูตรไหนผมจะไม่เหงาอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ใช้ต้องใช้แชมพูสูตรไหนผมถึงจะไม่เหงาแล้วตอนแรกผมก็แบบอะไรวะมันคืออะไรคือเขากำลังเล่นมุกแบบเป็นแบบเหมือน
เออ
international fan นะครับเป็นแบบเหมือนเขาเขาเล่นมุกแบบเด็กอินเตอร์ผมก็ไม่
มัน
get นึกว่าเขาถามจริงว่าแชมพูอะไรถ้าทำให้แบบ
เออ
ไม่เหงา
ทำไมแล้วใช้ใช้แชมพูยังไงถึงทำให้ผมเนี่ยไม่เหงาไง
ใช่ไหมมันนานกว่าจะ
เอาเพิ่งออกกันเหรอ
ใช่ป่ะผมก็ใช้เวลานานแล้วเขาก็เหมือนเขาก็รอให้ผม get อยู่แล้วผมก็ไม่ get สักทีอะไรเงี้ยใช่ไหมมันใช้เวลานานใช่ไหมครับ ไม่ตอนนี้ก็ยังไม่
เป็น
get ใช่ไหม
ไม่คือ get แล้วขำไหม
ขำให้หน่อยสิ
spoil เวอร์
ขอบคุณนะ
สงสารสงสารคนเจ็บอะคือเจ็บเท้าไม่พอนะโดนยำเลยเลยเจ็บใจ
เจ็บใจด้วยที่
เจ็บใจ
ด้วยเลย
เจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ
โอ้ยอ้อนเก่ง
อ่าท่านหนึ่งสองสามขำให้เจมส์ดูนี้เลย
อ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึง
ครับ
<laughs> แล้วขำทำไมอ่ะต้องโอ้นี่เออ
คือขับเหมือนกดสวิตช์อะชอบเออเอาล่ะเดี๋ยวขอพูดคุยนิดนึงดีกว่าว่าวันนี้นะคะบรรยากาศดีมากๆ
ครับ
ครับ
จริงครับ
เคยมาที่นี่ไหมคะที่เซ็นทรัลวิลเลจ
อันนี้เรามากันครั้งแรกครับใช่
ครั้งนี้คือครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหมเป็นยังไงบ้างบรรยากาศแบบนี้เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ที่ไหนบ้างไหมในเมืองไทย
ยังกะอยู่เมืองนอกเมืองนาตอนแรกเรานึกว่าเราได้มา
เนาะใช่ปะ คือมันจะมีแบบเออผมเวลาผมไป outlet ที่ต่างประเทศอ่ะจะเป็น
ใช่
ค่ะ
ประมาณนี้เลย
ใช่
ใช่
ยกมาที่ไทยแล้ว
อ่า
ก็เป็น feel เหมือนอยู่ใกล้สนามบินแบบเหมือนแบบมาช้อปปิ้งแบบแบรนด์เนมด้วยไม่แบรนด์ด้วยแล้ว
อืม
อ่า
ที่สำคัญลดเยอะมากสูงสุด
ลดเยอะมาก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
หรอ
ก็แปดสิบเก้าสิบแล้วแต่แล้วแต่
เออประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
season on top บ้างอะไรบ้าง
ใช่ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยเสร็จงานว่าจะลาก
อ๋อ เจมีไนน์
ลากเจมใส่รถเข็นไปช้อปปิ้งต่อ
เดี๋ยว
เพราะเขาลดสุด
ลากลากหรือว่าเข็น
เออเข็นเข็นด้วย
<laughs>
ลากมันคืออย่างนี้นะโอเคเข็นเข็นเข็น
น่ากลัว
เอาละ
โอ้พ่อทำร้ายผม
เลี้ยงลูกด้วยลำแข้งและบาทา
โอ้ยเอ็นดูมากเลย
ไม่ ไม่แต่แต่บรรยากาศดีด้วยยิ่งด้วยแบบเหมือนแบ่บช่วงคริสต์มาสเขาก็ประดับประดาให้แบบ
ใช
ใช่เนี่ยมีไฟมีปิกา
สวยงามเหมือนคริส
ใช่
จูด้วยเนี่ย
ไม่
ปิกาจู
ปิกาจูไม่เอา
ปิปิกาจู
ปิกาจู
ไม่เอาปิกาจู
ปิกาปิกาจู
ปิกาจูปิกาจู
ปิกาจูปิกาจู
เด็กๆอย่าจำนะลูก
ไม่เอาทุกๆเขาเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมันแบบวายยิ่งดีขึ้นไปด้วยด้วยอากาศที่เย็น
ใช่
ใช่
แล้วก็แบบไฟที่สวยแล้วก็แล้วก็ของที่ลด
เดินได้ชิลเลยอ่ะ
อ่า
ราคามันยิ่งทำให้ยิ่งน่าเดินเข้าไปใหญ่
yeah
ใช่ใช่
นี่เขายังไม่ให้เราขายเลยนะเนี่ย
เอาอ๋อเขายังไม่ได้เหรออันนี้ยังไม่ได้ขายใช่ไหมครับไม่แต่ว่ายังไม่ได้ขายแต่เจมซื้อไปแล้วซื้อ
อ่ะ ยังยังยัง
จริง
ซื้อ
ซื้ออะไรอ่ะไอที่ดามขา
ซื้อน้ำซื้อน้ำ
ไม่ใช่หมายถึงว่าซื้อซื้อเสื้อผ้าไปแล้วด้วยก่อน
อะไร ซื้อ อ่าใช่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 
ใช่
อ่าไม่เตรียม
ผม
ช้อปปิ้งไปแล้วช้อปปิ้งไปแล้ว
กันอ่ะ
ผม
โอเค
จริงๆ
ซื้อ
แต่แค่พูด
ผมเออซื้อกางเกงในไปครับ
ไม่แต่ว่ามันก็พูดได้ไงก็คนเราก็ต้องใส่อยู่
คุณได้คนเราต้องใส่
เจมีไนน์
แล้ว
อ่ะคุณไม่ใส่มาเหรอ
ลูก
ซื้อมากี่ตัวในซื้อมาสามตัวป่ะ
เออ สี่สี่เป็นแพ็คเป็นแพ็ค
สี่ตัว
เจมีไนน์ลูกหนูไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ก็ฉันก็คิดอยู่ว่าควรจะพูดดีหรือเปล่าเธอก็พูด
ธีมคริสต์มาสด้วย
โอเคโอเค
บอกเลยสีแดงและ
ทีมคริส
ซื้อสีแดง
สีเขียว
สีแดงสีเขียว
เออ
ไม่บอกจะสีดำไง
มีดำขาวแดงเขียว
ลายซานตาคลอสไหม
อันนี้ไม่ต้องพูดแล้ว
อ่ะ
อืม
โอเคงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากจะ ไปต่อไม่ถูก
อืมอืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากจะให้เนี่ยทั้งสองคนนะคะช่วยเชิญชวน
ครับ
เอฟ ซี มาช้อปปิ้งกันที่นี่บ่อยๆสักนิดนึงอ่าสายช็อปสายแบบว่าอยากจะมา
อ่า ได้เลยครับ
burn วงเงินในบัตรอยากจะมา
ใช่
burn เงินสดได้หมดเลยนะคะ
จริงครับก็ที่นี่
ใช่ก็เมื่อกี้เราได้เชิญชวนไปแล้วใครที่อัดวิดีโอไว้ก็ไปเปิดมันพูดเล่นพูดเล่น
อ่ะ เริ่มกดย้อนเทป
พูดเล่นเอาใหม่อ่ะเชิญชวนทุกคนหน่อยครับเจม
อ่ะ เชิญชวนที่นี่นะครับ Central Village ครับก็อยู่ใกล้ๆกับสุวรรณภูมิและสิบนาทีถึงก็มาช็อปกันได้เพราะว่ามีลดกันเยอะมากๆนะครับตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นเทศกาล Merry Christmas อะไรพวกนี้ด้วยก็จะมีลดแบบสูงสุดอะไรแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเยอะมากๆแล้วก็บรรยากาศดีๆอยากให้ทุกคนลองมาช็อปกันนะครับ
ใช่ อ่
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ไหมครับพ่อครับ
า
ใครที่แบบช่วงปีใหม่ยังไม่ได้จองตั๋วไปเที่ยวต่างประเทศ
อ่าน้องเต
อืม
แต่อยากลงรูปเหมือน feel อยู่ต่างประเทศ
อืม
ก็แวะมาช็อปที่นี่แล้วถ่ายรูปเล่นคนก็คิดว่าอยู่ต่างจริงแบบบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอากาศเย็น
ใช่ จริงจริง อืม
ของลดราคาอย่างที่เจมีไนน์พูดนะครับ ก็เนี่ย
ครับ
มาซื้อเป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวเองที่ทำงานหนักมาทั้งปี
ใช่
ใช้คำว่ารางวัลชีวิตเลยเหรอ
รางวัลชีวิตเพราะนึกออกว่าต้นแต่ต้นปีถึงปลายปี
รางวัลชีวิต เฮ้ยเราเหนื่อยมาทั้ง
อ่ะ
เราเหนื่อยทั้งปีเราเจอ
ปีไงเราต้องใช้เงินบ้าง
อ่ะ
ใช่
อ่า
อืม
โอเค
มีมีลูกลูกก็ดื้ออย่างเงี้ยเราก็เหนื่อยแล้วก็มาลงด้วยกัน
คือคือพ่อต้องเห็นวีลแชร์ลูกมานะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างมาเดินที่เนี่ยก็จะมี feel แบบเนี้ยเครื่องบินขึ้นลง
ใช่ใช่ ก็ถ่ายรูป
ใช่
หาที่ไหนไม่ได้นะ
กับเครื่องบินได้
ใช่ก็เซลฟี่กับเครื่องบินก็ได้
ถ่ายอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
อ่าใช่อ่ะ
อ่า
มาก่อนที่จะจากกันฝากอวยพรคริสต์มาสยังยังยัง
เอาจากแล้วเหรอครับ
เอ๊ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยว เอามาซาวประกอบค่ะ
We wish you a Merry Christmas
ซาวประกอบ อีกสักเพลงไหม
อย่าเลยครับ
ถ้าเพลงที่ไม่ต้องให้ร้องอาจจะร้องได้แต่ถ้าเพลงที่ให้ร้อง
โอเค อ่ะ เดี๋ยวฝากฝากน้องๆทั้งสองคนนะคะอวยพร
ครับ
Merry Christmas ให้กับเอฟ
ได้เลย
ซี ทุกๆคนนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับก็ Merry Christmas นะครับทุกคนครับเอ่อขอให้ทุกคนมีคริสต์มาสที่ดีนะครับแล้วก็มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงใครอยากทำอะไรขอให้ได้ทำแล้วกันนะครับแล้วก็เอ่อมาจับจ่ายใช้สอยกันที่นี่ได้นะครับดีสุดๆไปเลยครับ
อ่า
ครับผมก็ผมคิดว่าช่วงเวลาคริสต์มาสเป็นช่วงปลายปีที่มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขในของของของปีอะนะเพราะฉะนั้นแบบเหมือนแบบบางทีอยู่ดีๆก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมาช่วงปลายปีเข้าใจป่ะมันเป็นแบบเป็นเพราะบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างอะเพราะฉะนั้นก็มาใช้เวลาแห่งความสุขให้คุ้มค่านะครับใช้เวลากับกับคนรักใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็ใช้เวลามาช้อปปิ้งซื้อของดีๆให้ตัวเองนะครับฝากด้วยนะครับ
ของปี อืม จริง
Central Village ครับผม
โอ้ยน่ารักมากเลยมาใช้เวลากับคนรักกับครอบครัวก็เหมือนที่เราใช้เวลากันอยู่ตอนนี้เนาะ
อืม
เออ
ใช้เวลากับครอบครัว
เราทั้งหมดนี่คือลูกของผมหมดเลย ครอบครัว
โหเธอ
ครอบครัวน่าเราเป็น family กันอยู่แล้วใช่
แล้ว Family Family
พ่อพันธุ์ ไม่ใช่พ่อพันธุ์อ่ะสุดท้ายนี้นะคะ
พ่อพันธุ์
โดนเล่นคืนแล้ว
เออพ่อพันธุ์
พ่อคือพ่อพันธุ์คือพ่อที่มีลูกเป็นพัน
มีลูกกี่คน
ลูกเป็น
ลูกเป็นพันเลยเหรอ
เออ โอเคอ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานให้ติดตามนิดนึงค่ะเดี๋ยวเริ่มที่น้องเจมีไนน์ก่อนตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ได้ครับได้ได้เออก็จะมี อะไรอ่ะ
เอ้า
อ๋ออ๋อมีซีรีส์มีซีรีส์ครับซีรีส์ชื่อว่า My Love Mix Up ครับเขียนรักด้วยยางลบครับจะ
อ่า
เอ่อเริ่มถ่ายกันแล้วอีกไม่กี่อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็จะ on ปีหน้านี่แหละอยากฝากทุกคนให้ไปดูด้วยนะครับมี
อื ม
อะไรที่น่าสนใจเยอะแยะเลยครับแล้วก็
อืม
จะมีเพลงเพลงเอาไรว่ามาครับที่ผ่านมาแล้วก็มีเพลงใหม่ๆที่จะเอ่อมีขึ้นมาอีกเยอะเลยครับครับประมาณนี้แล้วกันครับ
ค่ะ
เออมีมีผลงานเท้าเจ็บด้วยเท้าอักเสบ
อ๋อโอเคผลงานนะครับก็คือเอ่อเท้าอักเสบอีกแล้วครับ ก็เอ่อบอกเลยว่าปีหน้านะครับรอติดตามกันได้นะครับว่าเท้าจะอักเสบหรือไม่อักเสบอีกนะครับ
ไม่เอาแล้วหายแล้วเนอะ
อย่าเลย อย่าเลยเอ็นดู
นี่เดี๋ยวก็หายแล้วนี่บอกให้ไปทำเครื่องเครื่องนั้นเดี๋ยวไปทำแล้วจะหายเร็ว
อืมอืมอืม ไฮโลไฮโลอะไรสักอย่าง
เออไม่ใช่ไฮโลไฮโลมันไพ่
เออ
<laughs> ไม่อะไรอะไม่รู้ไอ้ที่ฉีดแข็งแข็งฉีดแข็งแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเออซีเย็นๆเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปทำโอเคก็ของผมนะครับก็
เออเออ ครับ
มีซีรีส์
Cherry Magic
Cherry Magic ครับผมก็ on air เป็นอ่า
อ่ะ
อี พี สามแล้วก็ฝากทุกคนดูด้วยนะครับ แล้วก็มีผลงานผลงานที่เพิ่งผ่านมาคือเพิ่งตีแบดกับมาร์คภาคินนะครับ
อ่า
ใช่ชนะด้วย
ชนะด้วย นี่ว่าแล้วต้องพูด
เชิญชนะหรือเปล่าบอลอ่ะ
ไม่ไม่ชนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เหรียญเงินก็เก่งแล้ว
มันไม่มีผมไงประเด็น
โอ้
เขาบอกว่าถ้ามีเขาลงกับโฟร์อะ
ย
เออ
เข้าขากันมากจะชนะ แต่นี่ไม่มี
ใช่ อืมมันไม่มีไงมันจบแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าปีหน้ารอใหม่
ปีหน้า แต่วันครั้งนี้มีคนเจ็บเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อืมอืมก็ส่งกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
เอาล่ะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอเสียงดัง ๆ ให้กับทั้งสองคนหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพกันก่อนเป็นภาพเซลฟี่เนาะเดี๋ยวทีมงานคะทีมงานตากล้องขึ้นมาเลยนะคะ
ได้เลย ได้เลย